ก็สวัสดีแม่ๆ นะครับผม FC ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เราก็พาสามสาวนะครับ ขึ้นกลับบ้านนะครับผม นี่พ่อควาญก็มาคนเดียวนะครับผม ฉายเดี่ยวนะครับผม วันนี้ก็จะมีน้องปุ้มปุ้ยเดินนำหน้านะครับ พอดีพ่อควาญไม่ได้ถ่ายเวลาลงน้ำเล่นด้วยกันนะครับ เพราะว่าพ่อควาญขี่เองครับผม กำกับเอง แต่แม่ควาญก็วันนี้ช่างมามุงหลังคานะครับ เสร็จ น่าจะเสร็จนะครับ วันนี้ครับผมก็ น่าเสร็จ เดี๋ยวกลับไปก็เดี๋ยวช่วงไลฟ์สดนะครับ ก็แม่ๆ ก็จะได้เห็นนะครับว่าเสร็จไม่เสร็จนะครับผม ก็รอช่างครับ พอดีเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็ช่างอาจจะติดภาระนะครับผม ก็ช่วงเทศกาลนะครับผม ก็เข้าใจกันนะครับผม วันนี้เราควาญอุ้ยก็มาขี่น้องนำโชคนะครับ นี่ครับน้องนำโชคนะครับ ตัวข้างหน้าสุดก็จะเป็นน้องปุ้มปุ้ยนะครับ เดินนำหน้าครับ พ่อควาญกำกับเองนะครับผม นี่ก็จะเป็นน้องพลอยนะครับผม ดูครับผม หลังอ้วนตึ๊บครับผม ดูคอนะครับผม ก็จะพ่วงกับพี่นำโชคนะครับ น้องพลอยกับพี่นำโชคนะครับผม ดูหลังนะ <laughs> อ้วนอ้วนมากครับน้องพลอยครับผม ควาญอุ้ยพยายามว่าจะลดหุ่นนะครับผม <laughs> อ้วนเกินนะครับผม เดี๋ยวรับน้ำหนัก ขาจะรับน้ำหนักไม่ได้ครับ กลัวจะเป็นแบบอะไรครับผม แบบอะไร <laughs> เหมือนคนเราอ้วนมากนะ ก็ขำๆ พูดกันแต่มีความสุขนะครับผม ก็แม่ๆ หลายท่านนะครับ ก็อาจจะโชคดีนะครับ ถูกหวยถูกเบอร์ <laughs> พ่อควาญก็ไม่ได้ซื้อที่ลูกเสาห้าได้จับฉลากให้นะผมก็ เพราะว่าพ่อควาญก็พูดอยู่นะครับว่าอะไร <laughs> เลขอะไร <laughs> ก็พ่อควาญก็พูดแบบที่น้องช้างนะจับขึ้นมานะครับ ก็อาจ ก็เลยแบบยังไงครับผม ไม่กล้าบอกแม่ๆ ให้หลายท่านนะครับ ก็เดี๋ยว <laughs> กลัวแม่ๆ มา ไม่มีโชคนะครับ พ่อควาญก็ไม่กล้าพูดดังนะครับ ก็ ที่น้องสาวให้ <laughs> น้องเสาห้าให้โชคก็ดีใจด้วยครับ แม่ๆ ทุกท่านที่มีโชคนะครับผม ก็พ่อควาญก็ คุยกับแม่ควานอยู่ครับว่า <laughs> ที่พ่อควานคุยครับ น้องจับไอ้ขวดแรกอะไรเลข5นะครับ ที่พ่อควานพูดนะครับ ก็ พ่อควานก็ได้พูดกับแม่ควานเหมือนกันนะครับว่า ไอ้ เลขหวยจะออกอะไร56นะครับ ที่พ่อควาน พูดนะครับ พูดกับแม่ควานนะพูด ที่ถ่ายคลิปนะครับ ก็อาจจะ ได้ยินไม่ได้ยินก็พ่อควานก็ ไม่ได้ดูคลิปเลยครับผม ก็ จับมาเลขสุดท้ายก็จะเป็นเลข8นะครับ ผมเลข8สุดท้ายนะครับ ที่พ่อควาน ให้น้องเสาห้าจับมานะครับ ก็ ที่พ่อควาน ในไลน์กลุ่มนะครับพ่อควานก็ได้พิมพ์บอกว่า5568นะครับ ก็ <laughs> ตามเรียงลำดับมาเลยครับผม ก็ อาจจะ เดี๋ยวว่า <laughs> ไอ้กลัวแบบน้องเสาห้าแบบ ให้ รางวัลไม่ถูก <laughs> ก็ พ่อควานก็ ช่วงนั้นพ่อควานก็ไม่ได้พูดแบบดังนะครับ ก็ เดี๋ยวพูดไปก่อนเดี๋ยวว่าไม่ออกก็อาจ นั่นครับผมพ่อควานก็ ตอนเช้านะครับ ตอนที่แม่ควานถ่ายคลิปก็ตอนเช้าช่วงเช้านะครับ เพราะว่าพ่อควานหุงข้าวใส่บาตรนะครับ หุงข้าวใส่บาตรก็พ่อควานก็จะ ทานข้าวตอนเช้าเสร็จพ่อควานก็จะได้เอาน้องๆช้างไปผูกแม่น้ำมูลก็กลับมาก็ตัดหญ้ากลับมาพร้อมนะครับ ก็ช่วงที่แม่ควานมาให้ น้องเสาห้าผมจับรางวัลไอจับเขาเรียก จะเป็นขวดนะครับ ก็เห็น คุณแม่อะไรนะครับ ที่แม่ควานพูดบอกก็ว่า ตอนแรกว่าจับตอนช่วงดึกนะครับ ก็ กลัวมองไม่เห็นนะครับ เราก็ ว่าจับตอนเช้าดีกว่า เผื่อแม่ๆจะได้มองเห็นเป็นเลขอะไร <laughs> ก็พ่อควานก็ บอกแม่ควานอยู่ครับตื่นมาตอนเช้าก็พ่อควานก็หุงข้าวใส่บาตรนะครับ ก็ทำกับข้าวพ่อควานก็จะกินข้าวก่อนนะครับทานข้าวก่อน เพราะว่า เวลาเอาน้องช้างไปผูกนะครับ ก็ อาจจะหลายชั่วโมงนะครับ ก็ วันนี้ อากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับผม เมื่อวานฝนตกก็ช่วงประมาณ ตี 2ตี 3นะครับผม ก็ เมื่อวานก็ พ่อควานไม่รู้นะครับ จริงๆครับผมที่ เขาเรียกอะไรครับผม วันนี้น้องเสาห้าอะไร ให้โชคแม่แม่ FC ของช่องพูนทรัพย์นะครับ พ่อควานก็ไม่รู้จริงๆครับผมพ่อควานก็เลยไปถามแม่ควานกับแม่ของพ่อควานนะครับผม ไอ้แม่ควานเสาห้านะครับ ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม พ่อควานก็ไปถาม แม่ของพ่อควานครับว่า หวยออก56พ่อควานก็ตกใจจริงครับผม ก็ไม่คิดว่าจะ ที่ลูกเสาห้าน้องเสาห้าได้จับขึ้นมานะครับ ก็ เหมือนแม่คุณแม่งวดที่ผ่านมาครับที่ว่าน้องเสาห้า หวยนะ ไอ หวยนะครับพ่อควานก็อาจจะพูดไม่ถูกนะครับ ก็ให้ไอ ออกหวยนะครับ พ่อควานยังงงอยู่ครับว่าเลข5ออกไปแล้ว05เนี่ยครับจะออกอีกหรือเปล่า มันไม่น่าใช่นะครับพ่อควานก็คิดอย่างนี้ก็น้องเสาห้าจะจับขึ้นมาก็ อัน ขวดแรกก็จะเป็นเลข5นะครับพ่อควานก็คิด ใช่หรือเปล่าพ่อควานก็ได้แบบ เขย่าเขย่ากะละมังนะครับที่ว่าใส่ขวดนะครับให้น้องเสาห้าได้จับ ให้เขาเลือกได้จับ คือแบบเราสั่งเขาว่าเก็บอย่างเงี้ยครับผมเขาจะจับเองนะครับผม ก็ไม่รู้ เดี๋ยว ที่น้องเสาห้าได้จับมานะครับผมก็ แสดงความดีใจกับแม่ๆทุกๆท่านนะครับที่ได้ดูเนื้อที่น้องเสาห้าให้โชคนะครับก็ พ่อควานก็ไม่เก่งเรื่อง แบบ เล่นหวยจริงๆครับเรื่องมีโชคนะครับก็ อาจจะ ไม่รู้เรื่องนะครับก็ พ่อควานก็ จะเป็นทุกงวดพ่อควานไม่ทุกงวดนะครับพ่อควานไม่เคยซื้อหวยหรือ ซื้อลอตเตอรี่นะครับพ่อควานก็ เห็นแม่ควาน แม่ของพ่อควานนะครับก็ได้บอกว่าทำไมไม่บอก ก็พ่อควานก็ไม่รู้ <laughs> ก็พ่อควานก็เคยบอกแม่ควานรอบหนึ่งนะครับที่แม่ของพ่อควานถูกนะครับก็ตอนที่อยู่เมืองโบราณนะครับ แกก็ถูก4554เนี่ยครับผม ก็ช่วงนั้นพ่อควานก็เอาช้างไปอยู่ เมืองโบราณนะครับผม ก็ได้ ฝันก็ เห็นน้องช้างนะครับน้องช้างก็น้องเสาห้าเนี่ยครับผมก็พ่อควานก็ ฝันว่าได้กลับบ้านก็บ้านเลขที่พ่อควานก็25/1นะครับ ก็พ่อควานก็ น้องเสาห้าก็เลข5เลข5บ้านเลขที่ก็25 2255นะว่า ไอ้นี่แม่ควานแกตีขึ้นตีลงนะครับผม ก็ได้ถูกนะครับพ่อควานก็ ไม่รู้ตีเหมือนกันครับผม ก็ อันนี้ก็ใกล้ถึงหมู่บ้านแล้วครับผมใกล้ถึงบ้านศาลาครับวันนี้พ่อควานก็มากำกับเองนะครับผมมาแบบ <laughs> ขี่เองครับผม ก็ ฝากด้วยครับผมช่องเล็กครับผมช่องพลายเสาร์ 5นะครับฝากแม่ๆ FC หรือท่านที่เข้ามาชมคลิปของช่องพลายเสาร์ 5ผมก็ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านนะครับผมคิดอะไรสิ่งใดสิ่งนั้นนะครับผม ก็พ่อควานก็อาจจะพูดไม่เก่งนะครับผม ก็ ช่วงประมาณ6 โมงกว่าๆพ่อควานก็จะไลฟ์สดนะครับก็เพราะว่า เดี๋ยวไลฟ์สด ตอนประมาณ6 โมง กว่าเนี่ยเพราะว่า จะดูว่าไอ้ที่มุงหลังคาช่างมาทำให้เสร็จหรือยังครับผมก็จะไลฟ์สดพร้อมกับ น้องๆช้างนะครับทั้ง4เชือกนะครับก็ฝากแม่ๆครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ผมกดกระดิ่งกด Subscribe รัวๆครับผม อาจจะ บรรยายเสียงแบบอาจจะตกภาษาไทยนิดนะครับผมก็ขอโทษขออภัยครับผมเพราะว่าพ่อควานก็เป็นคนสวยนะครับผม ในบ้านนอกนะ <laughs> คนบ้านนอกก็อาจจะพูดไทยไม่ค่อยชัดก็ขอโทษขออภัยนะครับผม ก็คำบางคำที่พ่อควานพูดไปก็ อาจจะ พูดไม่ดีอะไรประการใดก็ขอโทษขออภัยจริงๆครับผม เพราะว่าพ่อควานก็พูดไทยไม่ค่อยชัดนะครับผม ก็ความรู้ไม่สูงนะครับผมก็พูดตรงๆครับ <laughs> ก็อาจจะ พูดไทยไม่ชัดนะครับผม ก็ ฝากด้วยครับผมช่องไหนเลยครับผมช่องพลายเสาร์ 5นะครับผม ฝากแม่ๆนะครับผมช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่ง ก็จะฟังที่พ่อควาน <laughs> ดูใน YouTube ก็ที่ช่องหลายๆช่องเขาก็พูดนะครับพ่อควานก็มาพูดตามนะครับผม ก็อยากจะพูดเหมือนแจ็คแป๊บโฮนะครับผมสบาย <laughs> ก็พ่อควานก็กลัวแม่ๆตกใจวิ่งหนีหมด <laughs> ไม่ดู ก็อาจจะหัวเราะเสียงเงี้ยผมพ่อควานก็เป็นคน อารมณ์แบบนี้ครับผม ก็ เราก็จะแบก ทุกๆอย่างครับผมเพราะว่าเราก็ อยาก ให้น้องช้างทุกเชือกนะครับได้มีอาหารกินที่พ่อควานได้ถ่าย ดูแต่เชือกครับว่าอ้วนไม่อ้วนก็ พ่อควานก็ จะสู้ต่อไปครับผม ผ่านโควิดไปได้ครับผม สู้ๆครับผมก็ฝากแม่ๆด้วยครับผมสู้ๆต่อไปนะครับผม ก็ ขอแม่ๆทุกๆท่านนะครับผมก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเก็บอย่าไข้เหมือนน้องๆช้างนะครับผม ร่างกายแข็งแรงบึกบึนนะครับผมอ้วนๆ <laughs> ก็ไม่ได้ <laughs> ให้แม่อ้วนๆเหมือนหมูนะครับผมก็ให้แบบร่างกายแบบแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงครับผมก็พูด มีคำๆ ตลกๆหัวเราะด้วยนะครับผมก็ อาจจะมีภาพ <laughs> บางคำไม่สุภาพมันก็ขอโทษขออภัยจริงๆครับผม ดูครับพี่ปุ้มปุ้ยครับผม ดูครับผม ถ้าพ่อควานขี่แล้ว นิสัยก็จะรู้ครับผม อาจจะเดินแบบนี้แบบนี้แบบนู้นแบบนี้ครับผม ก็ พ่อควาน ก็รักๆน้องๆช้างทุกเชือกครับผม วันนี้น้องเสาร์ 5ก็ไม่ได้มากับพี่ๆนะครับผม จะมาสามสาวนะครับผม วันนี้ก็ไปตัดหญ้าฝนตกเมื่อวานนะครับผม รถติดครับผม พ่อควาน กว่าจะขึ้น <laughs> โอ้โห ใช้เวลาละเยอะอยู่ครับผม เป็นชั่วโมงอยู่ครับ ก็ อย่าลืมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผม กับช่องเราช่องพลายเสาร์ 5จุดๆนี่ <laughs> ก็คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีจ้านายปุ้ยจ๋าโชคจ๋าโชคจ๋าเสียง สวัสดีจ้านายเสียงเร็ว เสียงเร็ว เสียงนี่ครับผม สวัสดีครับผม